โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ ดูเหมือนช่วงนี้จะพูดไม่ชัดนะครับ อาจอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อย บางคำ <laughs> โอ้โห ขนาดรอริงนี่ยังเป็นรอเรือเลยนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะ เอ้ย มีศัตรูเพื่อน ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาตีสองนะฮะ คนอาจจะไม่ค่อยตึงเนาะ ตัวข้างหน้าวะ วิ่งลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บ airdrop ก่อน มีปืนอะไรบ้างวะ เอ้ย ไม่มีอะไรเลยวะ โอ้โห ซ้ายก็มีเพื่อน ข้างหน้าก็มีดูครับ เอ้ย ซ้ายมา ซ้ายมา โอ้โห เจ็บ เจ็บ พันยาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมแตก ดูมีตัวข้างหน้าก็มีว่ะ เฮ้ย พันยาก่อนดี ไปข้างหน้ามีเพื่อนยิงหน่อย สวยเพื่อน ขวามาเพื่อน เดี๋ยวเราจัดเองตัวนี้ วิ่งมาอย่างนี้ แตกครับ เรียบร้อย หัวโยกนะครับ อย่าวิ่งแบบนี้นะ ไม่ว่าจะโหมดใดก็ตาม ถ้าวิ่งตรงอย่างเงี้ยมีโอกาสแตกนะฮะ อาจจะซื้อกล่องปริศนาดีกว่าว่ะ เผื่อได้ลูกซอง แล้วก็ได้พวกแบบของของแรพวกเนาะ มาดูว่ากล่องปริศนาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โอ้โห เอามาทำไมวะ เอา ยู เอ็ม พี ก็แล้วกัน ยู เอ็ม พี ก็แล้วกัน มามา เอา ไอ โฟร์ ไปเพื่อน เดี๋ยวเราเล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่าว่ะ นายเก็บไปเล่นซะ ไป หายิงก่อน ไม่น่าจะมีตัวหรอกเนาะ ดูแล้ว โอ้โห เหมือนว่าวันนี้น่าจะจบเร็วเลยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยตึง ถ้าช่วงตีสองเนี่ย สี่ วี สี่ เนี่ย สบาย เอ้ย เรียบร้อยหัวแตก นึกว่ามันเล่นสไน นั่งอย่างนี้มีโอกาสแตกเยอะนะ ถ้าเราเล่นปืนแบบ ปืนรัวๆ ถ้าเรายิงหัวนะ แต่ถ้าเรายิงตัวก็เราอาจจะแตกได้นะ เพราะเขาเล็งหัวเรา เราต้องระวังด้วย รู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ย เขาซุบ เขาซุบกันว่ะเพื่อน เขาซุบกันว่ะ ไว้นั่งไง ไปแล้วว่ะ คุณจะมาซุบกันอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวโยนระเบิดไปก่อน โอ้โยนก็ไม่ไปแล้วดันติดตัวเองอีก เกินไปวะนี่ ไปข้างหน้า เอายืนพันยา เรียบร้อยแตกหนึ่ง ข้างหน้าว่ะ โอ้โห ไม่ยิงไม่โดนว่ะ เพื่อนยิง เออ โอเค สวยเพื่อน อยู่หนึ่งตัวอยู่เพื่อนตอนสุดท้าย โอเค เฮ้ย ทำไมวันนี้มันจบเร็วจัง ห้านาทีเองเหรอ โอ้โห เอาก็เอาว่ะ ขอได้ลง ขอได้ลง <laughs> เดี๋ยวเราซื้อไอวอลแล้วก็พวกระเบิดแล้วก็เกาะดีกว่าเนาะ แต่ว่าเกมนี้อ่ะเป็นเกมสุดท้ายและวินสุดท้ายด้วย ผมไม่อยากซื้อว่ะ ผมจะไปเก็บตาม airdrop ดีกว่า เผื่อมันมีของแบบเป็นพวก เอ็ม พี ไฟว์ เนาะ อัพสอง อัพสาม ประมาณเนี้ย ว่า เอ็ม พี ไฟว์ นี่แรงอยู่นะ ผมว่านะ ถ้าเป็นโหมด สี่ วี สี่ เนาะ แต่ถ้าเป็นโหมดทั่วไปแนะนำว่าไม่เล่นนะฮะ แต่ถ้าลงมาเนี่ยจับได้ปืนอะไรก็เล่นก่อนฮะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวต้อง รอ airdrop มันตกมาอีกแล้ว เมื่อไหร่มันจะตกปะนี่ไงมันตกลงมาอีกแล้ว มันตกลงมาอีกแล้ว เห็นไหม นี่ไง เอ็ม พี ไฟว์ ว่ะ เอ้ย ข้างหน้าบอทวะนี่ เฮ้ย เอาบอทยิงดีกว่า อืม เรียบร้อยบอทแตกหนึ่งครับ บอทแตกหนึ่ง ตามบอทดีกว่า อย่าชุบ อย่าชุบ เออ เฮ้ย ดูเหมือนข้างบนหัวฉันจะมีตัวนะ กี่ตัววะน่ะ ขึ้นไป โอ้ สองตัวว่ะ สกายเลยไป ดาวหนึ่ง โห เกือบแตก เอ้ย อย่าชุบดิ ฮัลโหล แตกไปเพื่อน ซ้ำหน่อยเพื่อน ซ้ำหน่อย สวยเพื่อนสวย เอ้ย แล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ เอ้ย นี่ไงเพื่อน มันอยู่ข้างล่าง มันโยนระเบิดมาหาเราแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างล่างว่ะ ได้ยินเสียงมันกดระเบิดที่ที่ที่เตะไกลเลย ฟังดี ไหวเพื่อน ยิง สวย สู้ได้ไงเราสี่คน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย